ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก ดอกไม้บาน ภูผาใหญ่กว้าง ดังสายน้ำช่ำเย็น
มาครับคุณผู้ชม ก็ต้องขอกราบสวัสดีสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆคน ทุกๆท่านกันด้วยนะครับมาอยู่กับผมฟิบซี้สล็อตและวันนี้เรามาอยู่กันในเรื่องเกม Bonanza Gold จิตใจเราสงบ จิตใจเรานิ่ง มุ่งเน้น แล้วกด รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่ แนะนำให้เล่นตาม ลุยครับ เทไม้แรก เพราะสวีทเอาเราไปจึงต้องมาหาโก ไหลดีมากๆลูกรัก คุณโอเคขอบคุณมากที่มาช่วยนะครับ ถ้าไม่มาช่วยเราอาจจะได้น้อยกว่านี้เปิดมาสวยซูเปอร์ไป ถือว่าทำได้ดี ลุยกันต่อไป สวยมากคุณก็ดีด้วยขอไหลหน่อย สวยมากสีชมพู อุ้ยสวยครับ หัวใจก็ได้นะ สวย มันไหลดีจังวะ <laughs> รอดแล้วเนี่ย วันนี้ถือว่าตัดสินใจเฉียบขาดว่ะ วันนี้ถือว่าตัดสินใจเฉียบขาดนะแต่ก็ได้กำไรแค่ 40,000 อยู่นะอย่าเพิ่งไปดีใจมากตัวแพง เคยได้อยู่รอบนึงนะครับ มายากมาก อ่ะคุณดี โอ้ยถ้าหัวใจได้ผมว่าไหล ถ้าหัวใจได้นะ ไหลแน่ หมุนท้าย โอเค ไม่แย่กำไรประมาณ 82K 82K คุณผู้ชม ถือว่าโชคดีนะแต่ว่าถ้าเล่นต่อเนี่ยจะเป็นยังไง อันนี้ก็ ไม่รับประกันละนะถ้าเล่นต่อนะซึ่งเราก็ลดราคาลงดีกว่าเพื่อความปลอดภัยของเรา นะครับ คุณผู้ชมครับผมฝากกดติดตามทุกช่องทางผมด้วยนะครับอันนี้คือช่องของผมนะครับตรงกลางคือช่องใหม่ของผมนะที่สร้างขึ้นมาก็ฝากกดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับผมทุกช่องนะ แต่ช่องที่ลงประจำคือช่องฟิบซี้บินไม่พักและฟิบซี้บินไม่พัก X2 นะครับมีแค่2ช่องนี้ที่ลงประจำอีก2ช่องคือกำลัง ก็ลงประปรายลงบ้างไม่ลงบ้างนะครับ อุ้ย คุณโคตรเยอะ เสียดายว่ะเวลาเจอคนเยอะอย่างเงี้ย จะเป็นไปได้ไหมที่ จะรอดได้ในไม้นี้ ไม่น่ารอด โอ้โห เรียบร้อยว่ะคุณผู้ชม ไปแล้วกำไรกู มันก็ต้องเอาอีกแล้วสินะ ไป มา นรก ขอดีๆหน่อย ชิบหายละคูณ2 2ตัว มีคูณอื่นช่วยสวยมาก อีกนิดนึงได้ไหมถ้าเปลี่ยนคูณ2เป็นสักคูณ5มันจะดีกว่านี้มาก คูณ2 2ตัวแต่ไม่เป็นไรครับขอบคุณมากที่ยังมีคูณตัวอื่นมาให้และช่วยจ่าย ต้องการปิดไม้นี้ให้ได้ ผมว่าเราอยู่กับมันนานไม่ได้แล้วนะเพราะว่าเราเล่นไม้300,000 2รอบละ ชิบหายแล้วไง โอกาสรอดผมสูงมากนะผมจะมาจบแบบนี้ไม่ได้นะครับ เรียบร้อยว่ะ เรียบร้อยจริงเหรอ อุ้ยผมว่าผมเปิดมาดีนะผมได้ตั้ง 200K อ่ะ เหมือนโดนดึงขาไว้เลยว่ะ มึงจะไปไหนอย่างเงี้ยคุณผู้ชมมึงจะไปไหน ผมคิดว่าผมน่าจะรอดนะ แต่ก็ไม่รอดอีกแล้วครับคุณผู้ชม ไม่เป็นไร มันเสียดายนะถ้าไม่ใช่คูณ2ผมว่าผมรอดไปแล้วแหละ โหขาดตัว เล็กๆน้อยๆอย่าว่าวเยอะสิ อ้าว อ้าว คูณ50ก็ไม่จ่าย สวยลายนี้พากูรวย ผมมองแล้วผมเห็นเลยว่าแบบ มันน่าจะไหลได้เยอะอยู่โอเค ไม่รวยหรอกนะครับคุณผู้ชมแต่ รอตาย น่าจะไหลกว่านี้นิดนึงไม่งั้นได้เยอะนะ ขอร้องล่ะ อย่าเพิ่งว่าว นะ พอเราจะแบบไปได้สวยมันก็หยุดเราไว้เห็นไหมกำไรก็เหลือแค่เนี้ย ลดลงด้วยซ้ำนะคุณผู้ชมนะ มันต้องส่งไม้ติดมันต้องส่งไม้ติดกำไรมันต้องส่งไม้ติดและไม้นี้ จะเป็นไม้ที่ทำให้เราได้ไป จากเกมนี้สักทีตัวแพงนะครับผมขอละ ให้ผมสักทีเถอะ สวยมากคูณดีนะขอร้องเลยขอร้องเลยคูณดีนะและหมุนเพิ่มอีกสวยมาก สบายใจแล้ว สบายใจแล้ว ไอ้สองแถมไม่พอได้หมุนเพิ่มอีกนะ เฮ้ยแล้วไหลอีกแล้ว คุณดีด้วย หวานเจี๊ยบ หวานเจี๊ยบแล้วครับคุณผู้ชมโอ้โห ต้องบอกเลยว่าการที่เราซื้อเอามา 300K แล้วเราเทเนี่ยเสียคือเสียเลยนะมันคือวัดกันดวงต่อดวง 50-50 ไปเลยแหละแต่เราทำได้รอดมาถึงขนาดนี้ สู้แล้วสู้อีกนะ อย่าเพิ่งหมดสิ โอ้โห 180K กำไร ผมว่าโอเคแล้วนะครับมันพึงพอใจสำหรับเราแล้ว และเราภูมิใจที่เราเล่นแล้วเรารอดมาได้ <laughs> ต้องโก Bonanza Bonanza Gold พูดผิดนะครับ โอเคยังไงก็ขอให้คุณผู้ชมกดฝากกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจผมด้วยแล้วกันนะครับคุณผู้ชมใครยังไม่อยากพลาดกิจกรรมการแจกติดตามหน้าแฟนเพจระวังเพจปลอมกันด้วย แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปละ สวัสดีครับ